สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Stickman Master นะครับ อันนี้ก็เป็นเกมที่ ช่วงนี้มันมีโปรนะครับ ลดราคานะครับ ก็สามารถโหลดได้ฟรีนะครับ แต่พี่ไม่ค่อยแน่ใจว่าเวลาโหลดมันใกล้จะหมดหรือยังนะ ยังไงถ้าใครมาดูคลิปนี้ก็รีบๆโหลดกันไปเล่นนะครับ พี่แนะนำว่าเป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกนะครับ เล่นแก้เบื่อได้ดีมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ ลักษณะเกมเป็นยังไง เกมก็จะเป็นแนวแบบ ผจญภัยลุยเข้าไปในด่านนะครับ อ้าวอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันวันใหม่นะครับ เราก็รับของไปก่อนครับ อ้าว เฮ้ย ลืมกดคูณสองว่ะ ชิบหายแล้วกู เออ ไม่เป็นไรครับ ก็ข้ามๆไปเถอะ ในส่วนนี้มันก็พี่ก็เล่นไปไกลพอสมควรแล้วนะ พี่กำลังมาดูของนะครับ ตลาดมืดมีอะไรบ้าง ไอตลาดมืดนี่ถ้าใคร unlock ได้ก็คือได้จากการผ่านด่านนะครับ พี่แนะนำว่าให้ปลดล็อก ปลดล็อกช่องให้หมดนะครับ จะได้มีไอเทมมาดูให้เราดูเยอะนะครับ มันก็ทำให้เรามีมีโอกาสเจอไอเทมดีๆที่จะเลือกซื้อได้ครับ แนะนำซื้อพวกลดราคาก็ดีครับ มันประหยัดเพชรดีนะ อืม อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็สุ่มก็ของดีเหมือนกันนะ เพิ่มจำนวนไอเทมที่ drop สิบสี่จุดสี่สาม แต่ของพี่สิบสองกว่าแล้วนี่หว่า อืมอืม มีช่องด้วย เพิ่มความเสียหาย เพิ่มความ มันเป็นแนว พี่จะว่าจะเหมือนแบบ เกมแนวแบบ ลง dungeon หาของก็ใช่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน อ่ะ พลังกูเต็มแล้วนี่หว่า อ่ะ มาลองเซิร์ฟเซิร์ฟด่านแรกดูก่อนก็ได้ อันนี้พี่พา จริงๆมันมีตัวละครใช้ทั้งหมดสามตัวนะครับ เราก็สามารถปลดล็อกได้ ซึ่ง skill มันก็จะมีนะครับ ให้ใช้อย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวพี่ให้ดูสาธิตให้ดูครับ อย่างเงี้ยครับ มาปุ๊บเราก็ skill อ้าว แม่ง <laughs> อะไรวะเนี่ย ลืมไปด่านแรกมันจะน้อยๆนิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็ เราก็ยิงไปครับ มันก็ด่านแรกๆมันจะง่ายนะครับ พอนี้อันนี้พี่อัปเกรดไปเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้มันก็จะมีในส่วนของ สามารถสุ่มอุปกรณ์ได้นะ สมมุติถ้าเราแบบเล่นผ่านด่านมันจะมีถามว่าสุ่มอุปกรณ์เพิ่มไหม เราก็สามารถสุ่มได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูนะ แต่พี่ปิดข้ามไปก่อนนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเรื่องโฆษณานะ หลังจากสุ่มมานะครับ ก็ได้เป็นไอเทม เลเวลสูงกันนะเนี่ย อัตราความยากของไอเทมที่ drop เก้าจุดหนึ่งเจ็ด โอ้โห โอเคเลยวะ เดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะเข้าไปในส่วนของการ มาดูรายละเอียดกันนะครับ มันก็จะมีส่วนนะครับของตัวละคร เราสามารถ เล่นได้สามตัวนะ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ บางตัวนี่ต้องซื้อด้วยเงินจริงนะ อย่างตัวเนี้ย แต่ก่อนจะซื้อต้องปลดล็อกมันก่อนด้วยนะ อย่างถ้าเป็นตัวแรกที่เราได้มาก็จะเป็นนักรบนะครับ มันจะมีให้อาวุธให้ใช้สามชนิดนะครับ การที่เราจะใช้อาวุธอย่างพี่เล่นสายธนูนะครับ แต่การที่เราจะใช้อาวุธอะไรได้เนี่ย อ้าว อ๋อ อันนี้ไม่เป็นไรครับ เราต้องมีอาวุธตัวนั้นก่อนนะ อย่างเงี้ยครับ เราก็ไปดูที่คลังไอเทมนะครับนี่ครับ ถ้าเราใส่ไอเทมตัวไหนเราก็จะใช้ skill ตัวนั้นได้ อย่างอันนี้ก็เป็นสีฟ้าก็จะเป็น rare นะครับ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เกมนี้พี่บอกเลยใครไปโหลดได้ลองโหลดเล่นดูก่อนแล้วสงสัยตรงไหนก็ให้พี่สอนแล้วกันพี่ก็กำลังลุยๆอยู่นะครับกำลังมันๆเลยครับ ตอนนี้บอก ส่วนที่สีแดงๆนี่คือเป็นไอเทมของอาชีพอื่นนะครับ อย่างนี้เป็นของรู้สึกจะเป็นนักเวทนะครับ ส่วนนี้จะเป็นประมาณนักมวย นักมวยสายดูดเลือดนี่แหละ เป็นพวกแวมไพร์ครับ อันนี้เลเวลพี่ตอนนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะครับ สังเกตนะครับด่านเนี่ยยิ่งเรายิ่งเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างให้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เอาปลดมาแล้วนี่ว่า อันนี้ต้องขึ้นด่านสามขีดหนึ่งนะครับ ถึงจะปลดล็อกลานประลอง น่าจะเป็นสู้กับคนอื่นนะครับ ซึ่งระดับการเล่นเนี่ยก็มีหลายระดับนะครับ ตอนแรกเล่นต้องให้ผ่านให้หมดนะครับ แล้วมันจะขึ้นยากผู้เชี่ยวชาญ master ซึ่งการปลดล็อกพวกนี้ก็จะทำให้เราได้ไอเทมดีขึ้นนะ แต่พี่แนะนำว่าถ้าเราเล่นฟาร์มของนะครับ ให้เราใส่ชุดพวกนี้ เดี๋ยวมาดูที่คลังไอเทมก่อนแล้วกันนะครับ ให้เราใส่พวกนี้ครับ มันจะว่าไปมันก็คล้ายๆเหมือน Diablo อยู่นะ มีอัปเกรดไอเทม อัพ rare อะไรเงี้ยครับ เราสามารถเช็คของได้นะ เราก็เปิดดูเงี้ยเทียบได้ อย่างเมื่อกี้พี่ได้แหวนไอเดี๋ยวนะอะไรนะสร้อยคอใช่ไหม เพิ่มความหายาก drop ไอเทม เราก็มาดูเส้นไหน อันนี้พยายามหาใส่พวก drop ไอเทม ไอเทม เพิ่มความหายากของไอเทมที่ drop ก็คือเพิ่มเกรดของมันนั่นแหละครับ เดี๋ยวนะพี่สวมใส่ เดี๋ยวพี่ขอลองตีดูหน่อยดิตีมันจะเพิ่มอะไรให้วะ เออ เอานะ เรามาลองดู อ๋อ มันเพิ่มไอ้นี่ด้วยครับ เปอร์เซ็นต์หายาก เออ น่า แม่งน่ากดนะเนี่ย กดเลย สี่ ห้า เออ ใส่แม่งเข้าไปเลย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห สิบสามเปอร์เซ็นต์ก็เยอะนะ เอาพี่แม่งตอนแรกพี่ก็ไม่รู้นะพี่ไม่ได้อัพ <laughs> เอาแล้วกู แม่งโคตรเตี่ยวเลยกูเนี่ย มันก็จะมีบวกความสามารถอะไรอย่างส่วนใหญ่ที่พี่ใส่พี่จะเป็นใส่เพื่อหาของกันนะครับ เพราะว่าเราเล่นลุยด่านเนี่ยเพื่อหาของนะครับ อันนี้พี่ก็มีเอาของหลายชิ้นเหมือนกันนะยังไม่ได้ตีเพิ่มเลยเนี่ย ยังแม่งดองเน่าอยู่เลย อย่างอาวุธก็มีหลายแบบนะครับ จะเป็นเนี่ยครับ เดี๋ยวให้มาดูก่อน เราสามารถอัปเกรดได้นะ เดี๋ยวอันนี้เวิร์กช็อปรู้สึกจะเป็นการสร้างอาวุธนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าพี่สร้างพี่คงสร้างอาวุธก่อนแหละครับ เพราะกูเอาเน้นไว้ยิงนะครับ แต่พี่คงเล่นสายธนูดีกว่าสนุกดี ยิงไกลๆเอา มันจะมีนักดาบก็เข้าไปบูสะบั้นทันแหลกครับ ส่วนเป็นเดี๋ยวนะ ของอาวุธประเภทโล่เดี๋ยวนะ เราก็ต้องมาดูในส่วนทักษะเนี่ยครับ อันนี้มันก็จะมีกำหนดนะครับ มันก็จะแบ่งเป็นทักษะใช้งาน ทักษะแสงนี่น่าจะเป็นทักษะ passive นะ คือไม่ต้องกดใช้แต่ว่าเพิ่มความสามารถให้โดยตรง ส่วนอันนี้เป็น skill นักดาบนะครับ ส่วนค้อนเนี่ยพี่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ พี่ว่า skill มันก็น่าจะแรงอยู่มั้ง นี่เออ ก็แรงอยู่แหละ เท่าที่ดูแม่งค่าแรกก็สองร้อยหกห้าเลย เพิ่มเกราะป้องกัน อยู่ยงคงกระพัน อย่างของพี่ธนูที่อัพไปมันก็จะมีเลเวลบอร์ดนะครับ อย่างเลเวลสุดท้ายเนี่ยต้องมีห้าแต้มเลยนะ เราก็เก็บแต้มไว้ได้นะ อะไรอย่างนี้เดี๋ยวพี่ดูก่อนพี่อัพหาอะไรได้บ้างวะเนี่ย เลเวลยี่สิบสี่พี่เลเวลหนึ่งพี่ก็จะอัพ skill เพิ่มได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันอีกหน่อยแล้วกัน ซึ่งของฟรีมันก็รับได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยถึงเวลาเราก็ไปรับได้นะ มันก็จะมีให้รับแล้วก็ทำเฟสเนี้ยอันนี้ ก็แจกเพชรเหมือนกันนะครับ เพชรนี่เหมือนจะต้องซื้อจริงๆถ้าเราเก็บเรื่อยๆก็มีนะ อย่างร้านค้าเราก็มาดูบ้างก็ได้มีอะไรอ๋อนี่ไอ้ร้านค้านี่ส่วนใหญ่จะเป็นอืม เป็นพวกไอ้นี่ครับแต่อัญมณีดูฟรีก็มีนะเนี่ยเราสามารถมานั่งดูได้ว่างๆกดดูกดดูไปเรื่อยๆก็ได้ก็ได้เยอะอยู่นะ หรือทำ quest ภารกิจก็ได้ก็ได้เพชรเหมือนกันอย่างนี้พี่ทำเสร็จไปแล้วนะครับต้องรอ reset นะ ประมาณน่าจะเป็นช่วงเจ็ดโมงเช้านี่แหละ ใครอยากรู้ไปลองเล่นกันดูนะสนุกดีเหมือนกันแหละพี่บอกเลยอ่ะเดี๋ยวพี่เล่นด่านต่อไปก่อนอ่ะด่านสองแล้วกัน มาเราก็ดู เก็บของกันไป ฟาร์มกันไป จริงๆพี่ลองเล่นรีวิวไม่หมดนะครับอย่างนี้ครับเราก็สามารถหลบได้นะระหว่างเราใช้ skill เราก็จะสามารถหลบการโจมตีของศัตรูได้ด้วยนะ นี่ครับถ้าแบบก่อนก่อนจะไป stage ถัดไปพี่แนะนำว่าให้น้องเนี่ยครับ รอ cooldown มานิดนึงจะได้ใช้ combo ได้ นะครับพอเจอปุ๊บเราก็ถอยมาแล้วก็ยิง มันจะมี skill หลายท่านะครับอ๋อนี้ อันนี้ด่านยังง่ายๆนะครับก็เลยผ่านง่ายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่มาสุ่ม item อีกชิ้นหนึ่งก็ได้อันนี้ก็รีวิวให้ดูก่อนนะลองไปโหลดเล่นกันดูแล้วใครสงสัยอะไรก็มาถามนะครับเดี๋ยวพี่ของไอ้นี่รีของแป๊บนึงนะ โอ้ item เป็นของ ไอ้นี่ครับเป็นของนักเวทนะ เราใส่ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับก็เก็บไว้ได้ซึ่งเนี่ยเกมเนี่ยมันก็ดีมีดีหลายอย่างนะถ้าเราแบบฟาร์มหาวัตถุดิบดีๆได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดู เราสามารถแบบ สมมติสังเกตนะครับชุดที่พี่ใส่จะเป็นชุดมีรูเราสามารถเอารุนใส่ได้นะแต่เวลาใส่รุนระวังดีๆนะครับดูก่อนกดใส่นะครับเพราะ เพราะว่าถ้าเราแบบเปิดชุดอยู่แล้วเรากดหินเนี่ยมันจะใส่อัตโนมัติเลยนะ งานจะงอกทันทีเลย อันนี้มันก็จะมีหินหลายแบบนะครับอันนี้เพิ่มความเสียหายเพิ่มเกราะอะไรพวกเนี้ยอืม ว่ากันไปเดี๋ยว นี่ อืมฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุด ลด cooldown ทักษะเอออันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ก็อืมถ้าใส่อาวุธ อ๋อมันจะมีบอร์ดด้วยนะครับใส่อะไรอย่างเงี้ย โอ้นี่ดีเหมือนกันวะความหายาก item ที่พบ เราสามารถหลอมรวมได้ด้วยนะอืม อันนี้พี่พอดีพี่เพิ่งเล่นไม่นานมันก็เลยของก็ยังน้อยอยู่นะ แล้วไหนจะมีพวกวัสดุเดี๋ยววัสดุอยู่ไหนวะวัสดุวัสดุอันนี้ไว้อัปเกรดอะไรพวกนี้ครับมาดูในส่วนนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่พามาดู ในคลัง item ให้เรามาในส่วนของ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ลงตีเหล็กเนี่ยครับ เห็นไหมครับมันจะมีตีบวกก็เพิ่มความสามารถไปเมื่อกี้ที่พี่ทำให้ดูนะครับสุ่มคุณสมบัติก็คืออ๋อพอดีอันนี้มันไม่ใช่ชุดแหล่นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พี่ต้องไปนี้ก่อน ถ้าอย่างเงี้ยเป็นแลแล้วอ่ะมันสามารถเดี๋ยวนะ สุ่มคุณสมบัติเพิ่มได้นะครับ แต่เราก็ต้องใช้เนี่ยวัสดุตัวนี้ครับ ในการในการสุ่ม ซึ่งเราหาเก็บได้จากด่านนะพวกนี้ ส่วนอัปเกรดฟาร์มหายากนี่ก็แล้วแต่ของนะครับ ตอนแรกอัพครั้งแรกจะเป็นเวทมนต์ก่อน แล้วก็เพิ่มเป็นหายาก ซึ่งวัสดุใช้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้พี่ยังไม่อัพนะครับ เพราะว่าพี่แนะนำครับเกมนี้ให้เก็บวัสดุไว้ก่อนครับ แล้วรอรีเวลเยอะๆ เพราะว่าวัสดุมันจะได้ตามรีเวลครับ อืม อะไรประมาณนี้ ยิ่งรีเวลเราเยอะวัสดุก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับ ตอนแรกพี่เก็บก็กากาครับ พอรีเวลเราเก็บเยอะมันก็จะ drop ของดีขึ้นตามรีเวลเลยเลยนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไอ้นี่ครับ แล้วเราก็อัพ ถ้าเป็นพี่นะ ตังน้อยพี่จะเน้นอัพอาวุธครับ ยิงแม่งให้ตายเร็วที่สุดนะครับ สับให้หน้าแหกเร็วที่สุดอะไรประมาณนี้ อันนี้พี่ก็ผ่านไปพอสมควรแล้วนะ เดี๋ยวพี่ก็พยายามเคลียร์ด่านเลย อย่างพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ค่อยอัปเกรด เพราะว่ามันจะมี quest นะครับ ค่อยอัปเกรดอาวุธที่พี่เพิ่งได้มาใหม่ ให้มันยิงแรงขึ้นแล้วค่อยผ่านไปนะครับ มันก็จะผ่านได้ง่ายขึ้น อะไรประมาณนี้แหละครับ ก็น่าจะจบไปแล้วนะครับ กับการรีวิวเกม Stickman Master นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเกมก่อนไหมครับ เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวพี่ออกเกมไปก่อนเนาะ จะได้เห็นหน้าตามันเป็นประมาณไหนเนี่ยครับ อันนี้พี่ก็เพิ่งโหลดมานะครับ นี่ครับ Stickman Master Premium นะครับ เดี๋ยวนะครับ ให้เราเดี๋ยวออกลงมาก่อน นี่ครับ มันอยู่ในชื่อพิมพ์ชื่อนี้ไปก็ได้เนาะ นี่นะครับ เดี๋ยว Stickman Master นะครับ เราก็มาดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีอันนี้ อันนี้ อันนี้แบบไอ้นี่นะครับ อันนี้แบบฟรีนะครับ แต่เนี่ยคือนี่ครับ อันนี้คือ เดี๋ยวนะ เป็นอันนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีราคาปลีกสิบบาท จริงๆ ถ้าซื้อก็สิบบาทครับ แต่ถ้าเราแบบรอลดราคาก็ฟรีเลยนะ อย่างนี้พี่โหลดมาก็โหลดตอนฟรีนะครับ ยังไงใครดูคลิปพี่แล้วก็รีบไปโหลดเก็บไว้ก่อนนะครับ เกมนี้พี่บอกเลยเล่นสนุกจริงๆครับ ไปลองเล่นกันได้ เออ แล้วพี่ลืมบอกครับ ถ้าเราเล่นในด่านบางทีเจอเป็นพวกหลุมศพอะบางทีมันเป็นไม่รู้พี่ไม่แน่ใจเป็น เอ็น พี ซี หรือคนผู้เล่นเนี่ย มันสามารถเรียกมาช่วยได้นะ กดกดช่วยได้ พี่เจอบางทีเล่นก็เจอครับ โอเคครับ ก็น่าจะจบการรีวิวเกม Stickman Master Premium นะครับ ยังไงใครดูแนวการเล่นสนุกไหมก็ลองไปโหลดกันได้นะครับ พี่บอกเลยว่าเล่นมันแน่นอนครับ ไว้เล่นแก้เซ็งได้เลย พี่แบบโหลดมาเล่น โอ้โหเฮียกูลองว้าวนั่งเล่นเพลินกันเลยทีเดียวครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการรีวิวเกม Stickman Master Premium นะครับ เป็นไงครับ ก็ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีพี่มีอะไรสนุกๆมาแนะนำพี่ก็จะแนะนำให้นะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ